สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทุกท่าน วันนี้ลุงรวยก็จะพาไปยามข่ายกัน ลุงรวยมาลงข่ายไปตั้งแต่เช้า โอ้ใส่ไปนู่นทำทุ่งไร่ทุ่งนา ครับเมื่อคืนนี้ฝนก็ตก พายุเข้า ฝนตกหนัก น้ำท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาเลย ไปดูกันลุงรวยลงข่ายไว้ตั้งแต่เช้า ยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวไปยามข่ายกันนะวะ ไปลุยเลย <coughs> เนี่ย ดูที่น้ำท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาหมดแล้วเนี่ย เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก พายุเข้า โอ้ฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ น้ำท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้ยไปนู่นข้าวก็กำลังเล็กๆ ต้นยังไม่ถึง ยาวยังไม่ถึง2-3ข้อมือเลย น้ำจะท่วมซะแล้ว นี่ก็ท่วมไปแล้ว นู่นนะน้ำท่วมขึ้นไปนู่นนะ คืนนี้ฝนตกหนัก ไปลุงไปก็ลงขายไปแถวนู้นนะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา จะหมานหรือเปล่า น้ำใหม่ น้ำขึ้น ตอนใหม่ๆน่าจะ ติดดีปลา ว่าปลาจะขึ้นจากของแม่น้ำใหญ่ เราก็จะขึ้นจากทุ่งไร่ มาทุ่งไร่ทุ่งนา ไปลุยกันไปรับชมกัน เนี่ยลุงรวยก็จะเดินตามคันนาไปนู่นไปนู่น ไปนู่น น้ำท่วมน้ำท่วมคันนาหมดแล้ว นาก็น้ำท่วมปลาจะขึ้นตาม เนี่ยตามคันนาที่ขาดเนี่ย ตั้งแต่เช้าใส่ทิ้งเข้าไว้ คงจะหมานมั้ง เนี่ยปลาก็ผุดดี ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ย น้ำจะท่วมคันนาแล้ว บางที่ก็ท่วมคันนา เนี่ยน้ำท่วมขึ้นไปนู่นเลย ท่วมขึ้นมาเมื่อคืนนี้ ข้าวก็หว่านได้ประมาณสัก เดือนหนึ่งมั้งนี่ น้ำไหล เข้าทุ่งนาให้ลุ่มหมดแล้ว พยายามดูว่าจะหมานหรือเปล่า นี่ข่ายลุงรวย ข่ายลุงรวยลงไว้นี่แถวๆนี้ ไปนู่น โอ้ คงจะหมานนะ ดูแล้วน้ำขึ้นใหม่ๆ น้ำขึ้นใหม่ๆ ปลาคงจะขึ้นดี ไปนู่นก็เป็นคลองใหญ่ แถวนู้นก็เป็นคลองแม่น้ำ น้ำก็จะดันขึ้นมาทุ่งนา ไป ดูกัน จะหมานหรือเปล่าวันเนี้ย นี่ลุงรวยใส่ลง ทิ้งเข้าไปตั้งแต่เช้า ไปดูสิ หมานหรือเปล่า โอ้ ขี้หญ้าก็เยอะ โอ้ โอ้ย ขาวหางแดง โอ้ย โอ้ย หลุด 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 เฮ้ย หมานแล้ว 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 นี่ไง นี่ไง โอ้โห หมาน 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 วันนี้หมาน เฮ้ย ตัวยังใหญ่เลย ขาวหางแดง โห ขาว โอ้ย นี่ไง โอ้ย วันนี้หมาน วันนี้หมานมากๆเลย นี่ โอ้โห ตัวยังใหญ่ ยังใหญ่เลย เออ วันนี้หมาน วันนี้หมาน นี่ไง น้ำขึ้น น้ำมันขึ้น ฝนตกแรงเมื่อคืน น้ำมันขึ้น ทุ่งไร่ทุ่งนา ไปดูกัน เออ วันนี้หมานละ หมานละ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ นู่นเนี่ย น้ำท่วมขึ้นไปนู่น ท่วมเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก วันนี้ก็หมานพอสมควรโอ้โหตัวใหญ่ดี อุ้ยนู่นนี่ เอาอีกแล้วสอง นี่ นี่นี่นี่โอ้โหขาวหางแดง ขาวหางแดงทั้งนั้นเลย อีกเป็นคู่เป็นคู่เลย อันนี้ก็หมานอันนี้ก็หมาน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดิ นี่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 อุ้ยขาวหางแดง นี่ โอ้วันนี้ไม่แห้วแล้ววันนี้ไม่แห้วแล้ว นี่อีกตัว นี่ก็อีกตัวโอ้โหตัวอย่างใหญ่เลย ครับเดินมือก็จะเก็บขาย ฝากป่านี่ก็เป็นคลองแม่น้ำ น้ำมันจะดันขึ้นมา ท่วมทุ่งไร่ทุ่งนา เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก ไปลุงรวยก็จะเก็บขาย เราจะเก็บขายซะก่อน รอดูผลงานเดี๋ยวลุงรวยจะเก็บขาย โอ้โหปลาขาวหางแดงติดเยอะเลยวันนี้ พอสมควร ครับผมจะเก็บขายก่อน เดี๋ยวรอดูผลงาน ขาวหางแดงหมานแล้วหมานแล้ว เยอะ โอ้ย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย หมานแล้ว หมานแล้ว นี่ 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 โอ้ นี่ แต้มตรงนั้นเลยนี่ ครับ ตอนนี้ก็หมาน หมานละ โอเค โอเค ครับ อันนี้ก็หมานพอสมควร นี่ มีแต้มละ มีกับข้าวแล้ว ครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ป้าน้าอา ที่เข้ามารับชม ไปลุงรวยก็จะเดินทางกลับ นี่ วันนี้เราก็มีแต้ม มีกับข้าวเย็นละ นี่น้ำไหลริ้วๆเลย น้ำเพิ่งเข้ามา เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก น้ำท่วมไร่คะนาแล้ว แล้วลุงรวยก็ขอบคุณขอบใจ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้ำท่วมคะนา น้ำจะเข้าทุ่งไร่ทุ่งนากันแล้ว ครับ ลุงรวยก็ขอกราบสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้โอกาสหน้าก็พบกันใหม่ บ๊ายบาย